อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แม่อุ้มหน่อยแม่
แม่อุ้มหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมากหนูชื่ออะไรคะ
ต้องต้อง
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคะ น้องปาง โอเค ชื่อน้องปาง
น้องชื่ออะไรคะน้องอยู่ในท้อง
น้องในท้องชื่ออะไรคะ นี่นี่คนน้องปุ้ย
ทำไมตั้งง่ายจังเลย
พี่ปิมไม่ปิมตั้ง ปิมตั้งตั้งชื่อปุ้ย นี่ก็เรียกปุ้ยตาม เรียกปุ้ยไปด้วย
พี่มิกบอกว่าโกรธมากที่ตอนแรกที่พี่พี่เบนจะใส่ชุดชั้นในไม่ได้เป็นซีทรูอะไรอย่างเงี้ยตอน
ทำไมอ่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าออกมาแล้วก็คือพี่คิดว่ามันไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่น่าเห็น เพราะว่าเสื้อมันเป็นแบบ เสื้อมันเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วก็พับลงมาอีกทีนึง คือมันสองชั้นน่ะ คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเห็นเป็นลายเสื้อในมันก็จะไม่สวยอย่างงี้
อ๋อ
สามีเลยบอกว่าเออ กลับไปใส่เลย <laughs> กลับไปใส่ด้วย ทนไม่ไหวทำไมอ่ะ อายคนอื่นเขาไหมไปใส่เสื้อในเหอะไปบอกอ๋อโอเคเอากลับไปใส่ก็ได้คือรุ่นนี้คือไม่อายอะไรแล้วไงนึกออกปะคือ ตอนตอนถ่ายนี่คือแบบใส่กางเกงในฮะแล้วก็เป็นแบบเสื้อบางๆ แล้วก็มีอีกอันคือเป็นกางเกงในกับเสื้อเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกเออใส่อะไรคลุมหน่อยไหมพ่อไม่มีใครเขาดูตูดแม่แล้วรุ่นเนี้ย คือแบบเข้าใจป่ะเซลลูไลท์แน่นตูดใหญ่ขนาดเนี้ยคือไม่มีเด็กมันก็ไม่ไม่สนใจแล้วแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็เกรงใจแบบว่าเด็กผู้ช่วยตากล้องอะไรอย่างเงี้ย เออมันคงไม่ได้อยากดูฉันหรอกนะ <laughs> ก็เดินออกไปงั้นน่ะ
คือพี่เบนอยากถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหรอครับหรือยังไง
พี่มิกมันก็ไม่อยาก ใช่คือพี่ก็จริงๆทุกท้องพี่ก็เก็บเอาไว้แหละ
เออ
อันนี้ก็ครั้งนี้ก็เก็บแต่ว่าครั้งนี้แค่รู้สึกว่าเออเจอพี่ๆแบบ ถ่ายพี่ทีมแพรวพี่ปูแพรวเขาถ่ายให้พี่เจี๊ยบแพรวก็เป็นสไตลิสต์ให้ก็เลยแบบขอถ่ายอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอถ่ายเพิ่ม
เป็นภาพครอบครัวเหรอครับ
ใช่เป็นภาพครอบครัวเราก็เลยแบบเออขอถ่ายแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้คิดว่า ไม่ได้คิดว่าโป๊ไงแต่พี่มิคเขาก็รู้สึกว่า <laughs> มันโป๊ไปหรือว่าเดินมาหืมใส่กางเกงนิดนึงไหมว่าผ้าคลุมหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลยจุดนั้นมาแล้วเนาะก็เลยเออช่างมันเถอะ
เขาเห็นภาพแล้วเขาก็ให้ผ่านครับเขาก็ยังชมพี่เบนว่าเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งตอนไปเกษตรใช่
พี่มิกเหรอ ก็อยู่ด้วยกัน <laughs> ถ่ายอยู่ด้วยกันแต่เขาก็ happy นะคืออย่างน้อยก็เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ถ่ายกับเขาด้วยไงถ่ายกับ baby อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกจะไม่ถ่ายแล้วท้องที่สามพี่มิกบอกว่าแล้วถ้าลูกถามจะตอบว่าอะไร ท้องแรกถ่ายท้องสองถ่ายแล้วท้องเขาไม่ถ่ายอะไรเงี้ยก็เลยเออก็ถ่ายมันให้ครบสามท้องไปเลยแล้วกัน
ล่า
เพราะเราเรียกร้องให้เขาทำหมันนะ
ล่าสุดที่สัญญา
ควรไหมควรต้องทำเนาะ
แต่เขาบอกว่าถ้ามีสนธิสัญญาเขาไม่ยอมถ้า
สัญญา หนึ่งเดือนครั้งครับ
โอ้ยหนึ่งเดือนครั้ง
ต้องมีคนสวีทครับพี่เบนซ์ยังไงครับ
พี่อะบอกว่า ควรจะต้องไปทำแต่พี่พูดว่าไปทำเนี่ยทำแต่ท้องที่แล้วแล้วนะ บอกว่าไปทำเลย เพราะว่าอันเนี้ยเก็บเอาไว้แล้ว ลูกอ่ะ เก็บไข่ไว้แล้วใช่ไหมเออนางก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความ มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความผู้ชาย เอ๊ะเขาใช้ศัพท์ว่าอะไรวะ <laughs> เหมือนเป็นแบบว่า มันเป็นเออ มันเป็นแบบถ้าเกิดทำเนี่ยความผู้ชายจะหายไปเลยนะ ความความแมนความแมนไปบอกว่าไม่นะพ่อ คนอื่นเขาก็ทำกันนะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนางบอกว่าถ้าแล้วถ้าเกิดทำมาแล้วไม่ ไม่มีความรู้สึกเลยทำไงอ่ะอ้าวก็ดีดิไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทำก็ดีไม่ต้องทำอะไรเลยบอกมันไม่ได้ไงคือเขาจะเขากลัวเขาเป็นแบบว่ากลัวทำไปแล้วเดี๋ยวความแมนหาย
อ๋อ
เออจะทำการบ้านไม่ได้จะอะไรอย่างเงี้ยบอกนี่คิดเยอะมากเขาทำกันทั้งโลก
ครับ
ไม่แต่เขาก็บอกว่าต้องมีสนธิสัญญา
มีก็ไม่ยอม
งานไง
คุณจำไม่ได้
เขาบอกเขาอยากสวีทกับพี่เบนซ์
<laughs> เออนาง นางบอกว่าอะไรนะ เอ่อการบ้านก็ไม่ให้ทำเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว
เออ
ผู้หญิงคนอื่นก็ไม่ได้คุยด้วย แล้วจะทำไปเพื่อใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าก็ทำไว้ก่อนเพื่อความสบายใจ นางก็ไม่สบายใจเราสิ
แล้วเราต้องให้สนธิสัญญาเขาไหมเขาบอกขอเดือนละครั้งก็ยังดี
<laughs> สบายใจเรา
ใช่
เขาบอกนับได้เลยทุกวันนี้
เนี่ย สงสารเนาะ
ถ้าเขาบอกว่าเขามานะเขาบอกว่าเขามาคุกเข่าคุกเข่าคุยกับพี่เบนซ์เปิดใจคุยกันแล้วอะไรอย่าง
เขาพูดได้สงสารมากเลยเขาบอกนับครั้งได้เลยทุกวันนี้
คุยนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
จริงเหรอ
เลย แต่มันไม่พี่ หูยแล้วคิดดูลูกสามคนมันไม่มีเวลาหรอกเธอนึกออกใช่ไหมมันก็ต้องไปดูลูกก่อนอย่างงี้รอให้รอให้ฉันสวยก่อนแล้วค่อยว่ากันไม่ได้หรอเฮ้ยบางทีผู้หญิงหุ่นเจ๊งก็อายเหมือนกันนะ ถ้าไม่เคยเจ๊งจะไม่เข้าใจนะแต่ว่าจากเคยดีแล้วเจ๊งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเราก็เลยคิดว่า อย่าเพิ่งทำการบ้านเลย <laughs> ให้แม่ไปดูแลตัวเองก่อนแล้วเออค่อยว่ากันอย่างนี้
คือยังไงพี่เบนก็มั่นใจว่าจะให้พี่มิคทำแน่แต่ว่าส่วนที่สัญญาเดี๋ยวค่อยไปลากกันอีกที
พี่ว่าพี่มิกยากมากเลยเพราะว่าพี่มิกเขา ดื้ออ่ะคนนั้นอ่ะ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำจริงๆนะนั่นน่ะ
ใช่
ซีเรียสมากเลยนะ
เขาจริงจังนะวันนั้นอ่ะที่เคยสัมภาษณ์อ่ะ
พี่มิกจริงจังแล้วที่สำคัญคือคุยกับพี่ชายอ่ะทั้งคู่เลยเหมือนกันจ้ะ
เมียเมียเมียให้ทำกันบ้านทั้งคู่เลย
ไม่ใช่ไม่ยอมทำหมันทั้งคู่ <laughs> ถามว่าพี่ชายคะคุยกับพี่มิกให้หน่อยบอกอ๋อไม่ชายคุยไม่ได้เพราะชายก็คิดเหมือนมิกเหมือนกัน <laughs> น่ะไม่ยอมเห็นไหมล่ะบ้านนี้
ได้ยิน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แม่อุ้มหน่อย
อุ้ยเอาอ่ะบายบายเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเป็นงาน
สวัสดีค่ะ เก่งมากหนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคะ น้องปางโอเคชื่อน้องปาง
น้องชื่ออะไรคะน้องอยู่ในท้อง
น้องในท้องชื่ออะไรคะนี่นี่คนน้องปุ้ย
โอ้ย ทำไมตั้งง่ายจังเลยอะ
<laughs> พี่ปิมไม่ปิมตั้ง ปิมตั้งตั้งชื่อปุ้ย นี่ก็เรียกปุ้ยตาม เรียกปุ้ยไปด้วย
พี่เบนแล้วสรุปยังไงครับชื่อ เพราะว่าเห็นพี่มิกบอกว่าต้องมีปอปลากับรอเรืออยู่ในนั้นด้วย
ใช่เออเราได้สรุปกันแล้วว่าก็คงชื่อชื่อที่เขาชอบแหละ ก็ชื่อเปรมค่ะ ชื่อภาษาใต้ใช่
น้องเปรม
ใช่ ชื่อเปรม
ปางชอบไหมชื่อเปรม
ชอบใช่ไหม ตกลงน้องชื่อ น้องชื่ออะไรคะ
น้องปาง
น้องปาง ไม่ใช่ปางในท้องแม่ในท้องแม่เนี่ยชื่ออะไร
ปุยยังปุย
น้องปุ้ยยังปุ้ยอยู่
ปุย
เอ่อ อาทิตย์
ยาย
วันจันทร์หน้าเนี่ยค่ะแปดเดือน เร็วเนาะแป๊บๆจะคลอดแล้วใช่คลอด
ขอแล้ว
คลอดปลายตุลาค่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ปางเนี่ยยังอาจจะไม่ได้ตื่นเต้น เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าพี่ปิมเนี่ยจะถามตลอดเมื่อไหร่น้องจะออกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นกับน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนนั้นเขาจะรู้เรื่องแล้วเนาะเขาก็จะเขาก็จะเข้าใจว่าเขาจะมีเพื่อนเล่นเพิ่มแน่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 
แล้วพ่อวิ่งยังไงคะ
อืม
ตื่นเต้นไหมว่า อุลตราซาวด์มาแล้วหน้าเหมือนพ่อมาก
เข้าข้างตัวเอง ว่ะ
อ่ะแสดงว่าข่าวเขียนไปเอง
พ่อเนี่ยเข้าข้างตัวเองทุกคนเลยบอกเหมือนพ่อทุกคนเลย เหมือนแม่จะตายเห็นไหมเหมือนแม่ไหมเหมือนแม่ <laughs> เขาก็จะบอกเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็โอเคแหละอะไรเป็นว่าทรงหน้าเขาอะเหมือนกัน ทรงเหมือนพ่อ เออใช่เป็นนี่เขาก็ทรงหน้าเหมือนพ่อจมูกเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ไปทางเขาเขาจะได้สบายใจ <laughs> เอาให้พี่ได้ไหมคะ เอาให้พี่ เอาให้พี่ เอาให้พี่นะ โอเค
พี่เบนเห็นว่าแบบ
น่าหาเรื่องมากเลยอะ
เรื่องทอง
แสบนะ ตัวนี้แสบนะ
เห็นว่าเรื่องทองเกี่ยวกับการอุ้มน้องพี่เบนก็ยังลืมตัวอยู่แต่ว่าคุณหมอก็แบบคุณหมอก็บอกให้ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย
นี่ แม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงลูก แม่เนี่ยต้องจ่ายตังค์พี่เขาเนี่ยถ้ามันล่วง
แม่กำหนดว่าตอนไหนดี
สี่ตุลาค่ะ
ลาวันวันที่ละคะ
เออได้ยี่ห้าค่ะ ยี่ห้าตุลา
ตามเรื่อง
ค่ะ ตามเลิกเหมือนเดิม <laughs> เลิกมาตั้งแต่คนแรกละใช่
ไม่สะดุดลูก
คนนี้นี่ โอ้โห โอ้โห แสบสุดๆเลย
คนนี้ผู้ชายหมดเลยมั้ย
แสบมาก ปิม ปิมยังพูดรู้เรื่อง คนนี้นี่ โอ้โห
แก่นเนาะ
เมื่อวานไปดูลายนิ้วมืออะไอที่ตรวจ My ดี เอ็น เอ ไอลายนิ้วมือมา เหมือนพ่ออย่างกะแกะเลยคนเนี้ย เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความเซนซิทีฟ เอาแต่ใจตัวเอง มีความเป็นผู้นำ มีความพ่อน่ะ พ่อ <laughs> เป๊ะเลย เหมือนพ่อทุกอย่าง
อ่ะพี่เบนขออนุญาตถามถึงเรื่องที่พี่มิกก็หลายๆคนเป็นห่วงเรื่องการอุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยจะกระทบกับน้องเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเจ็บตัวแทน
ค่ะ เลือดออกใช่
ตรงนี้ยังไงครับเห็นว่าพี่เบนชอบลืมตัวตลอด
คือจริงๆลูกคนเล็กอ่ะก็ยังอุ้มอยู่แหละ เพราะว่ายังตัวจิ๋ว
ครับ
แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคือเขาไม่เคยอยู่นิ่ง เขาไม่ใช่เด็กที่อุ้มแล้วแบบ นิ่งเลยอ่ะ เขาจะเป็นดิ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็อันตรายเหมือนกัน เพราะว่าพอดิ้นปุ๊บเราก็จะเกร็งท้องอ่ะ ก็จะมีปัญหาท้องแข็ง คนนี้เป็นเนี่ยนั่งอยู่ที่ก็จะเป็นแบบท้องแข็งละ แต่สองท้องแรกเนี่ยจะไม่เป็นเลย ท้องนี้จะรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างต้องดูแลแล้วก็ระวังมากเป็นพิเศษหน่อย อย่างปริมเองอ่ะเขาก็จะแบบ เขาก็โตแล้วเขาก็เข้าใจแล้วแหละว่าเออคุณแม่เลือดออกนะลูกแม่อุ้มไม่ได้นะ แต่บางทีเขาก็จะมีอารมณ์แบบว่า ถ้าแม่ถ้าน้องออกมาแล้วแม่อุ้มหนูได้แล้วใช่ไหม เมื่อไหร่น้องจะออกมาสักทีหรืออะไรเงี้ย คือเขาก็จะ เขาก็คิดถึงแหละว่าอยากให้แม่อุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เราก็ยังเอาเขามานั่งตักมาอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะ แต่แค่ว่า อุ้มเขาไม่ได้เหมือนเดิม เขาก็ เบนว่าเขาก็รู้สึกนะแต่เขาก็พยายาม
อ๋อ เห็นว่าตอนแรกที่แบบพอพี่เบนได้อุ้มกลับมาอุ้มน้องคนแรกอะครับดีใจมากแต่แบบน้องน้องดีใจมาก
พยายาม
ที่ที่เป็น
คือเบน บอกเขาว่าถ้าเราอยู่ในน้ำอ่ะแม่อุ้มได้ พอเวลาเราเล่นน้ำสระใช่ไหมเราก็จะลงไปแล้วเราก็ปิ้มมาแล้วแม่อุ้มเขาจะแบบดีใจมากแล้วว่าแม่แม่กอดหนูนานๆนะกอดหนูนานๆนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ในน้ำแล้วก็เอออุ้มเขาได้นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแฮปปี้มาก
ก็คือเหมือนแบบจะต้องแบบแม่ตลอดคือเขาค่อนข้างอยากจะให้
ใช่ ใช่ปิมเขาจะค่อนข้างติดแม่มาก คือก็จะเหมือนเป็นเด็กแบบว่าอยู่กับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเด็กที่ ต้องการคนอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่น้องปางอ่ะจะไม่ใช่เลย จะสังเกตได้ว่าปางไม่ไม่อยู่กับที่เลย <laughs> คือตั้งแต่มานี่ไม่ได้หยุดเลย คือเป็นคนแบบว่า ไม่เคยหยุดอะค่ะ <laughs> แม้แต่นอนมันยังนอนดิ้นเลยคิดดู
ปางไปเรียนแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> สุดๆ ปางยังไปไม่ได้ค่ะ ยังไม่สองขวบโรงเรียนยังไม่รับ ตอนแรกไปถามแล้ว ใช่บอกขอเข้าเลยเออยังไม่ถึงเกณฑ์ <laughs> บอกขอขอเข้าได้ได้เลยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขา
ยังไม่ถึงเกณฑ์ เรียนไม่เอา แบ่งเบาภาระแม่
เขารู้เรื่องแล้วนะ <laughs> อย่างงี้ คุณครูบอกว่าเออขอสองขวบก่อนนะคะ คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเด็กเกินไปก็เลยรอต้องรอเป็นปีหน้า
แม่ขนาดนี้ไปโรงเรียนทำไมครับปาง
ปางปางไม่ติดแม่เลยคิดคิดว่าถ้าปางไปโรงเรียนนางจะมีความสุขมาก
ออกมา
เพราะว่าดูในคลิปที่ถ่าย vlog vlog ก็ไม่ติดแม่เลยแม่เรียกก็
ไม่สนใจเป็นคนเชิดเชิดแล้วก็อยู่บ้านเขาเล่นกันนางก็จะไปเล่นคนเดียว
ไม่มี เออชอบมีประโยชน์เพราะว่าแม่สะเทือนใจ
ปะปางนี่เป็นปางเขาจะเป็นเด็กแบบว่า จะบอกศิลปินก็เออเป็นคนสันโดษอ่ะเป็นแบบว่าชอบทำอะไรคนเดียว
เป็นคนมีความคิดของตัวเอง
ถ้าอยากให้เล่นด้วยเดี๋ยวเรียก ไม่เหมือนปิมปิมนี่ต้องการทุกคนแบบอยากให้ใครอยู่ด้วยตลอดเวลา เด็กสองคนนี้ไม่เหมือนกันเนาะ
เออมันทำให้คนที่สามต้องต้องแบบว่าไปทิศทางไหนเพราะสองคนก็ไปคนละทิศทางแล้ว
วางแผนไหมคะว่าสาม
ไม่รู้ ตอบไม่ได้หรอกเด็กแต่ละคนเนาะแต่ถ้าเรียบร้อยได้นิดนึงก็จะดีเพราะว่าแม่แก่แล้วลูกเอ้ยยังคิดในใจว่าฉันจะวิ่งตามทันไหมเนี่ยแล้วคนเล็กเป็นผู้ชายเนาะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าคนเล็กจะแสบที่สุด นี่คนกลางก็แสบมากอยู่แล้ว ถ้าแสบอีกนี่พ่อกรุณาเลี้ยงด้วยเพราะว่าแม่ตามไม่ทันแล้วนะเหนื่อยนะเพราะว่าท้องสี่สิบแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
พี่เบน สามสิบเอ็ดสัปดาห์แล้วยังมีจิตตกเรื่องท้องแข็งอยู่ไหมคะที่พี่บอกว่าพี่เบนจะคลอดกังวลอะไรอย่างเงี้ยจิตตกอะไรอย่างเงี้ย
พี่หรอ พี่เนี่ยไม่ได้จิตตกเรื่องเรื่องจะแท้งลูกหรือว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าพี่เนี่ยจะรู้สึกว่า เหมือนท้องมันแข็ง เหมือนท้องมันแข็งอะอธิบายไม่ถูกเหมือนเวลาเขาบอกว่า เวลาแม่เครียดหรือว่าคิดมากหรืออะไรเงี้ยท้องมันจะแข็งแล้วมันก็อาจจะเกร็งทำให้เบบีคลอดเร็วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมท้องนี้มันท้องแข็งบ่อยมาก พอบางทีพี่ยืนนานหรือว่าทำอะไรเล่นกับลูกหรืออะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแล้วเอาละท้องมันจะ ท้องมันจะแข็งอ่ะเออแล้วก็รู้สึกรู้สึกไม่สบายตัวเหมือนสองท้องแรกเพราะสองท้องแรกนี่พี่ยังแบบว่าทำอะไรเองนั่งเพราะพี่เป็นคนนั่งพื้นเพื่อจะเล่นกับลูกตลอดเวลาแต่ท้องเนี่ยพอนั่งพื้นแล้วบางทีลุกละรู้สึกว่ามันแบบ เหมือนมันแน่นเหมือนมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วพี่มิกเองเขาก็แบบเป็นคนนอยถ้ามีคนมาเตือนอ่ะ เนี่ยจะเป็นอยู่ดีๆก็จะมีคนแบบว่าอยู่ ใครก็ไม่รู้เลยโทรมาบอกว่าเมื่อคืนฝันว่าน้องเบนคลอดลูกแล้ว มิกระวังนะลูกอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะทำไมอยู่ดีๆฝันว่าคลอดเนี่ยแล้วก็จะมีอีกคนนึงอยู่ดีก็ไลน์มาจากไหนก็ไม่รู้บอกว่าดูแลน้องเบนดีๆนะพี่ว่าท้องนี้ดูเขาแบบว่า ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะน้องดูจะแบบว่ามีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่มิกเขาเลยยิ่งกังวลหนักเลยว่าแบบเอ๊ะ
อ่ะแต่คุณพ่อกังวลแทน
ทำไมมีคนมาเตือนฉันเยอะจังวะอะไรเงี้ยเพราะว่าสองท้องแรกไม่เห็นมีใครเตือนเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยยิ่งแบบ เนี่ยโดนด่าตลอดเลยเพราะเป็นคนอยู่กับที่ไม่เป็นนึกออกปะแล้วพอเวลามีลูกเราก็อยากเล่นกับลูกอยาก อยากทำอะไรเหมือนเดิมอ่ะแค่แค่ทุกวันเนี้ยเราแบบว่าให้ให้เนี่ยให้พี่ช่วยให้แม่ช่วยอย่างเงี้ยลูกก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบทำไมแม่ไม่เห็นเล่นกับหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ช่วยหน่อยสิหรืออะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมแม่ไม่อาบกับหนูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดี๋ยวรอแม่คลอดน้องก่อนนะลูกคือก็ต้องคอยแบบ
แล้วเราผ่อนคลาย
ถึงขั้นถึงขั้น
อธิบาย
ใกล้คลอดแล้ว
ปรึกษาคุณหมอเลยไหมครับว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางแพทย์
เป็นถามแหละถามแหละเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่ไปเช็คท้องก็จะถามว่าทำไมหนูท้องเกร็งบ่อยคุณหมอก็บอกว่ายืนเยอะหรือเปล่าคะคุณแม่ทำอะไรเยอะไปไหมคุณแม่ช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ยังอุ้มลูกอยู่ไหมคือเขาก็จะถามอะไรที่เราทำทุกอย่างนั่นแหละ <laughs> คืออะไรที่เขาห้ามเราก็ไม่ได้อยากทำแต่ว่าพอมันมีลูกมันก็ เราก็อยากจะเต็มร้อยเหมือนเดิมไงแต่ว่าศักยภาพตัวเองมันไม่ได้แล้วไงนึกออกปะมันก็ต้องคอยดูแล
เขาแนะนำยังไง ดูแลลูก ง่ายขึ้นกัน
ใช่
กลัวเด็ก
ก็เลย ใช่ก็กลัวเขาหน่อยนี่แหละ ก็เลยยังคงเล่นเหมือนเดิมนี่ไง ก็เลยยังเป็นเด็กท้องแข็งอยู่เนี่ย นั่งพื้นเนี่ยคือห้าวห้ามเลยนะ จริงๆอะนั่งพื้นเนี่ยไม่ได้แล้ว แล้วก็เป็นแบบ
ลุกพรวดพลาดไม่ได้
พี่เป็นคนทำอะไรเร็ว แล้วก็บางทีแบบอุ้มลูกมั่งทำอะไร คือทุกอย่างที่หมอไม่ให้ทำอะทำหมดเลย
แล้วสุขภาพเราเป็นไงบ้างครับพอไป recheck แล้วกับตอนช่วงนั้นนะที่เราต้องเป็นแบบตอนนี้โอเค
ตอนนี้โอเค ตอนนี้โอเคค่ะ ตอนนี้โอเค แล้วก็ทุกอย่างดี ความดันไม่ขึ้น ไม่มีเบาหวาน ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ว่าต้องดูแลตัวเองเยอะหน่อย แค่นั้นเอง
แต่เรื่องที่ไม่โอเคไปขายไปแล้วไหมครับ
โครงการย้ายบ้านจะกลับมาไหม
โครงการย้ายบ้านไม่น่ากลับมา เพราะว่าสามีไม่ยอมย้าย <laughs> แต่ว่าโครงการทุบบ้านมาแน่นอน ใช่ เพราะนี่คุยกันแล้ว ไม่ใช่ว่ามางานแล้วมาอวยงานนะ แต่หมายความว่า คือคิดอยู่แล้วว่าจะต้องทำบ้านใหม่ เพราะว่าคือบ้านลูกสามคนไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนั้นได้แล้ว เพราะมันจะแคบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามันควรจะต้องแบบมีอะไรที่มันเป็นสัดเป็นส่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบ้านเบนเป็นแบบเหมือนคอนโดเนาะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นห้องนอนห้องเล่นห้องกินข้าวก็จะแบบถ้าเธอดูใน YouTube จะเห็นเลยมันเล็กๆ มันไม่ได้มีอะไรแบบว่า <laughs> พื้นที่อะไร แล้วคิดดูลูกสามเนาะ สงสารนางไม่มีที่วิ่งเล่นน่ะ
ก่อนหรือคลอดก่อน
ต้องรอคลอดก่อนค่ะ เพราะว่าท้องเขาก็ไม่ให้ทำบ้านอยู่แล้ว แล้วก็พอเบบีก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวจะวุ่นวายของเขิงเยอะ ต้องถ้าจะต้องย้ายบ้านน่ะ เราก็รู้สึกว่าอาจจะต้องรอคลอดเสร็จแล้วอีกสักสักสองปีอ่ะ อาจจะต้องรอให้เบบีแข็งแรงเหมือนเจ้าปางอย่างเงี้ย เพราะว่าจะทำบ้านที่ต้องย้ายออกจากบ้านเนาะ ต้องขนของย้ายออกไปอยู่ที่อื่น รอสร้างเสร็จแล้วถึงจะย้ายกลับมา มันปีกว่าน่ะ เป็นว่าปีครึ่งอ่ะก่อนจะเสร็จ
เราเราพี่เบนมีเตรียมห้องให้กับแบบน้อง
ไม่มีห้องนอนด้วยกันจ้ะ
คือนอนด้วยกันเลย
<laughs> นอนด้วยกัน ไม่ย้ายห้องทำใจไม่ได้เนาะ หมายถึงว่าเออเราก็กองกองอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ตอนนี้ยังคิด <laughs> แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่านอนตรงไหน เพราะว่าตอนนี้สองข้างเนี่ยคือสองข้างแล้วไง อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยยังคิดไม่ออกเลย <laughs> ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
คือมันครับ
เนี่ยคิดว่าจะต้องแบ่งคนนึงไปให้เขา แต่ว่า ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยความที่ลูกนอนกับเรา เออนอนกับเราทุกวัน แล้วก็พี่มิกต้องทำงานใช่ไหม บางทีอยากไอ้เจ้าตัวโตเนี่ยติดแม่แน่นอน เพราะว่านางนอนกินนมแม่คือก็จะเกาะอยู่กับแม่ ถ้าง่ายก็อาจจะเป็นน้องปลาง แต่ปลางก็เป็นเด็กขาแดนมาก เพราะว่ามันดิ้นทั้งคืนเลย
ทำงานอยากไปทำงานกับพ่อ
ไม่ใช่ เป็นเด็กนอนแบบว่าโอ้โหลูกเอ้ย ถ้าไม่มีที่กั้นเนี่ยมันคงตกเตียงทุกวันน่ะ มันหมุนแบบเดี๋ยวไปอยู่บนหัวมั่งไปอยู่ตรงปลายเท้ามั่งไปอยู่ไปทับปิมมั่งคือปิมปางนี่เป็นเด็กแบบไม่นิ่งเลยอ่ะ ซึ่งถ้านอนกับพ่อ พ่อก็จะไม่ได้นอนนึกออกใช่ไหม พ่อก็จะทำงานไม่ได้ ก็เลยกำลังคิดไม่ออกว่า <laughs> อาจจะต้องเอาตัวเล็กไปนอนกับพ่อเนี่ยยุ่งหนักเลยคราวนี้
อย่างนี้เตรียมงบไว้เท่าไหร่กับการทุบบ้าน
ค่ะ
งบทุบบ้านเตรียมไปเท่าไหร่
งบทุบบ้านเหรอ
ที่จะต้องปรับปรุงบ้าน เรทคร่าวๆดูซีขึ้นมาทันทีเลย
ไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> ว่าจะต้องเสียตังค์
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ